ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ แบบเอาชีวิตรอดปกติ จริงๆอยากเล่น hardcore นะครับ แต่ว่าเพราะว่าตัวเองเล่นไม่ไหว เพราะว่าปกติเนี่ยเล่นไม่เกิน10คืน แล้วก็ไม่เล่นอีกเลย โอเค เราตัดไม้ได้นิดนึงแล้ว แล้วก็เอามาแปรรูปนะครับ แล้วก็ craft ของกัน อย่างแรกผมก็จะ craft ขวานกับ pickaxe มานะครับ โอเค แล้วก็ตัดไม้กันต่อ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวผมก็จะฟาร์มหินต่อนะครับ ฟาร์มไม่เยอะหรอก ก็ขุดไปสักนิดนึง เอาแบบพอ craft ของได้นะฮะ โอเค แล้วเราก็ไปอัปเกรดของนะครับผม แล้วก็อัปเกรดของนะครับ เรียบร้อย กลายเป็นของหินแล้ว ส่วนไม้แล้วก็เก็บไว้ด้านบน โอเค แล้วก็ตัดไม้กันต่อครับ เดี๋ยวฟาร์มของได้สักนิดนึง ผมก็จะออกหาที่แบบมันเรียกว่าอะไร ทำเลนะครับ เอาไว้เตรียมสร้างบ้าน แต่ว่าไม่รีบสร้างหรอก ก็ฟาร์มของไปก่อนนะครับ ต่อไปก็ขุดหินเพิ่มกันนะครับผม เดี๋ยวขุดถ่านกลับไปด้วย เพราะว่าถ่านนี้จำเป็นมากเลยนะฮะสำหรับผม ในช่วงต้นเกม ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าจะได้เอาไป craft torch หรือไม่ก็เป็นเชื้อเพลิงได้นะฮะ อุ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ เดี๋ยวผมว่าไปให้ไกลจากตรงนี้นิดนึงก่อนดีกว่า ในช่วงต้นเกมของเราไม่ค่อยพร้อมปะทะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตาย อุ้ยเห็ด เก็บไปด้วย เปิดได้ใช้นะครับ ผมว่าไบโอมที่ผมเกิดมามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ว่ะทุกคน ผมว่าหาที่อื่นดีกว่านะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลยอะไบโอมแบบเนี้ย มันแบบมันดูรกๆรุงรัง ไม่ชอบเลย ชอบแบบไบโอมแบบโล่งๆนะฮะ ก็ไออะไรวะ ไบโอมปกติ จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าช่างมัน วิเจอหมูนะครับ ได้อาหารละ เอ้ย หมูหรือวัว วัวดิ ไปเรียกเป็นหมูซะละ เอาอาหารมาครับผม มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็น มื้อเย็น แล้วก็เดินหาที่กันต่อ มันต้องมีที่ที่ perfect บ้างแหละ ไม่ไกลไม่ไกลนี้ ต้องเจอ ต้องเจอ อุ้ย เจอแกะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นข้างบนมาปุ๊บ เป็นยังไง โล่งโจ้ง แต่ก็โล่งจริงนะครับ ไบโอม แต่ว่าผมไม่ชอบจริงๆนะครับ ไบโอมแบบนี้ มันดูแบบห่างไกลจากที่บางที่ มันเรียกว่าไงอ่ะ มันอยู่แล้วมันไม่สบายใจอ่ะทุกคน ถ้าเป็นไบโอมปกติมันจะแบบดูดีกว่านะฮะ แต่แน่นอนผมจะไม่สร้างบ้านแถวนี้ แน่ๆ เฮ้ย เหมือนจะเจอไบโอมปกติครับ หรือเปล่า ตรงนี้มันแค่ไม่มีหิมะนะครับ ดูสีดูสี สวยทุกคน ผมเจอไบโอมปกติแล้วครับ เอ้ย เจอเหล็กด้วย ขุดขุด มีก้อนเดียวเหรอ มีก้อนเดียวเหรอ โอเค ช่างมัน อย่างน้อยเราก็น่าจะได้เกาะมาแล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เกาะดิ โล่ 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 แล้วก็มีอาหารด้วย มาสิ มาเป็นอาหารให้ฉัน เออ เอาไว้ครับ เตียงด้วย เอาไว้ครับ เตียงครับ มานี่ เฮ้ย ทุกคนเจอเหล็กอีกแล้ว แต่แถวนี้มันต้องมีเหล็กอีกดิ ใช่ไหม อุ้ย สองก้อน สวย โอเค ได้อยู่ มีอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่ามีแล้วเนาะ เฮ้ย โอ้โห มีอีก มีอีก โอ้ ดีมากเลยทุกคน อันนี้ถือว่าผมดวงดีอยู่นะครับ เฮ้ย อันนี้ถ้ำหรือเปล่า โอ้ ตรงนี้เป็นถ้ำนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต ครับท็อต ครับท็อต ลองสำรวจก่อนนิดนึง เผื่อเจอแร่ดีๆนะครับ โอเค ไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่ ไม่ใช่น่าเข้าดิ มันตัน มันตัน เออ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง มันก็ไม่ค่อยน่าเข้าจริงๆครับทุกคน เราไปที่อื่นกันดีกว่า นี่ครับผม ไบโอมปกติครับ ไบโอมที่ผมต้องการ เอ้ย แต่ตรงนี้เหมือนจะลงได้ เหมือนจะลงได้นะครับ แต่ว่าขุดถ่านไปก่อน โอเค น่าจะขึ้นกลับมาได้นะครับ เอาเป็นว่าขุดเป็นทางไว้ก่อนสิ เอา เฮ้ย มันใช่ถ้ำไหมเนี่ย โอ้ มันไม่ใช่ถ้ำครับทุกคน เอ้ย แต่ตรงอื่นไม่แน่ ตรงอื่นไม่แน่ อาจจะมี ไม่ใช่ โอ้ย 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 ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ โอ้ เออ เออ โอเค ตกใจหมด โอ้ ไม่อยู่แล้วครับผม งั้นกูตายแน่ๆแบบนี้ กลับไปครับทุกคน กลับครับ กลับครับ ไม่ลงแล้ว ไม่ลงแล้ว เปลืองชีวิตมาก จะตายครับ แต่ว่าเดี๋ยวแถวนี้มันใช่ที่ที่ดีจริงๆหรือเปล่า มันดูโล่งก็จริงนะครับทุกคน แต่ว่ามันอาจจะโล่งจนไม่มีอะไรเลยก็ได้ เอ้ยแต่ก็ไม่ได้แย่นะ ไม่น่าแย่อะไรนะครับ แค่ว่ามันโล่งแบบโล่งมากดูดิ ผมวิ่งไม่ได้เลยทุกคน หิวมาก ซอมบี้อะไรก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ ไม่ได้แล้ว ผมว่าชิปเอาว่ะ ทุกคนผมว่าผมจะตายว่ะ แย่ละ สเกลมันมาว่ะ แย่แล้วทุกคน แย่แล้วทุกคน ตายแน่ๆแบบนี้ อย่าตามอย่าตามฉันอย่าตามฉันขอร้อง โอ้ยตามมาเต็มเลยอะแย่แล้วแย่แล้ว ขอต่อสูงไว้ก่อน โอเค สเกลน่าจะยิงมาไม่ได้นะครับ คืนแรกแสนโหดร้าย แต่ว่าขนแกะ โอ้ยขนแกะ เฮ้ยอ๋อได้อยู่ คือขนแกะของผมมันไม่เหมือนกัน3อันนะครับ มันดำ1แล้วก็ขาว2มาเรามาคราฟเตียงกันนะครับ แต่ว่า เราต้องเอาขนแกะนี่ เราก็ขาดไม้นะครับ โอเคเราได้เตียงแล้ว โอเคครับเราได้เตียงแล้วครับทุกคน ต่อไปก็ขยายพื้นที่นิดนึง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็มาคราฟเตาเผากันนะครับจะได้เผาอาหาร เพราะว่าตอนนี้รู้สึกหิวมาก อุ้ยเหี้ย ก็ยังยิงได้เนาะ โอ้โหผมต้องย่อว่ะ ตกใจหมดเลยอะ เอามากินประทังชีวิตก่อนนะครับ เนี่ยเปิดมาคืนแรกก็แบบรันทดมาก ยำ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 โอเค เท่านี้ก็น่าจะอิ่มแต่ว่าผมกลัวตื่นมาแล้วมันจะตกว่ะ ถ้าตื่นมาตกปุ๊บผมตายเลยนะ ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าตื่นมามันจะตกให้เลยหรือเปล่า มาเป็นว่าผมขออนุญาตนอนเลยนะครับ อย่าตกนะขอร้อง ตกปุ๊บจบเลย โอเคไม่ตก นึกว่าจะตกซะแล้ว เฮ้ยมันเข้าร่มว่ะ ผมก็ต้องลงไปไฟกับมันอะแต่ว่าโอ้ย เจ็บเจ็บ เดินออกมาดิ เว้ย น่ารำคาญว่ะทุกคน skeleton นี่แค่โหมด normal นะเนี่ย ผมก็จะตายแล้วอะ โอ้โห แม่งตีตัวลอยเลย โอเค เรียบร้อย เสียดายครับ ขุดมาให้หมด โอเค เอาเป็นว่าต่อไปเดี๋ยวผม ลองหาทำเลแล้วกันนะครับ ตรงนี้อยู่ติดกับน้ำ เอ้ย ได้เลย แบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ใช่เลย ใช่เลย แบบนี้แหละ แต่ว่ามันติดกับอันเนี้ย แย่จัง ขอสำรวจแป๊บนึงนะครับ เนี่ยมันติดกับตรงเนี้ยเสียดายว่ะ ไม่มีตรงไหนเหมาะสมมากกว่านี้แล้วครับ เอาเป็นว่าผมจะเอาตรงนี้แหละ ถ้าตรงนี้เป็นถ้ำไปเลยก็ดีนะครับ วางๆไปก่อน วางไปก่อนนะครับ นี่วางปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็สิ่งที่เหมือนเราจะขาดนะครับ ก็คือกล่อง มันสวยไหมว่าแบบนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าขยับเตียงนิดหน่อยนะครับ เรื่องมากครับ เรื่องมาก โอเค เผาเหล็กครับผม จะได้ทำเป็นพวกโล่นะครับ เราจะลงฟาร์มนิดหน่อยนะครับ เผื่อได้ของดีๆ โอ้โห ไอ้ห่า อะไร อะไร หืม หืม ไม่ตายด้วย ตายสักทีเถอะ เออ โอ้ย ไปเอาเหล็กดีกว่า แล้วก็ใส่เนื้อเข้าไปครับ คราฟโล่ก่อน ไม่มีโล่ไม่ไหวละ มีโล่แล้วผม ขาดดาบ ขาดดาบ เออ ลืมดาบ ลืมดาบ กูพร้อมไฟครับ พร้อมปะทะ พร้อมปะทะ มากินก่อน กินก่อน ไม่รอดแน่บอกเลย มึงหลายรอบแล้ว กูไม่ไหวกับมึงละ โอเค สำรวจนิดหน่อย โอ้ ระเบิดเลย เรียบร้อย เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ ระเบิดอีก บูม โอเค ว้าว ยังมีลึกเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่า โหยเหล็ก เอ้ย ไม่มีเหล็กเลย ใช่ไหม เออ มีแต่ถ่าน ขอถ่านก่อน ดูโล่ก่อน โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวโล่ผมทำงานหนักมากครับทุกคน โอ้ อย่าได้ไหมเนี่ย โอ้ย อีกแล้ว จะตายแล้วด้วยเว้ยทุกคน กลับ กลับ คือ skill play ผมมันแบบมันต่ำมากครับทุกคน ใครดูแล้วหงุดหงิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ เออ เพราะว่าผมเล่น Minecraft กาก ช่วยไม่ได้ กินครับ กินก่อน ไม่งั้นตาย เดี๋ยวนะ ไม้พอมีอยู่นิดนึง แต่ว่าไม้นี้มันไม่ค่อยสวยอะ เอ้ย เออว่ะทุกคน แถวนี้มันไม่มีป่า แย่ละ มันโล่งแต่มันไม่มีป่า แย่ว่ะทุกคน ลืมคิดเลยอะ ถ้ามันหาป่าไม่เจอจริงๆ เราก็ต้องทำขึ้นมาเองอะดิ ใช่ไหม ใช่ คุยคนเดียวนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย